สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่จะมาทำสีผมนะคะ นี่ ตัวนี้ไม่เคยทำ Lolane pixxel P หนึ่งหก แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ผมยาวขึ้นมาอันนี้เกินประมาณหนึ่งนิ้วแล้ว นี่สีผมฟอกหนึ่งครั้งนะคะ สีหลุดบ่อยง่ายมาก ปกติตั้งแต่ทำสีผมแล้วก็ทำครั้งนั้นที่รีวิวไปครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ทำสีผมอีกเลยนะคะ จะเติมสีผมด้วยอันนี้แทน อันนี้จะเป็นได้สีเป็นน้ำตาลเข้มออกหม่นเทาแต่ว่าเทาแค่นิดเดียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูออกสีแดง ปกติที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือตัวนี้ Anti Yellow Anti Yellow ตอน ตอนที่เราใช้มันจะออกได้เป็นประมาณนี้สีเหลือง ตอนที่เราทำเสร็จใหม่ๆมันจะออกเหลืองเทาๆ พอนานไปประมาณสองสัปดาห์สามสัปดาห์มันจะเริ่มมีส้มมาแล้วแม่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ผมไม่เสียดีมากเลย แต่ว่าครั้งนี้อยากจะลองทำสีผมนี้ดูว่าสีผมฟอกแล้วทำออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ Lolane pixxel P สิบหก ตัวข้างล่างมันบอกว่า แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าต่างกันยังไง ผมถ้าผมสว่างมันจะได้น้ำตาลออกเทาๆอาร์ตสีอาร์ต ข้างกล่องมันบอกว่า Deep Art Light Blonde นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ครั้งนี้แม่จะใช้ตัวนี้ก่อน Anti Yellow ก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็จะลงสี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ สองตัวนี้ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สอง สภาพหน้าสด
เรามาดูกันนะคะ
ทำตัวนี้ก่อน Anti Yellow Anti Yellow ให้ทำตอนผมหมาด ถ้าผมหมาดมันจะนวดง่าย แล้วก็จะมันจะลื่น มันจะแบบสีทั่วถึงง่าย แต่ถ้าผมแห้งอ่ะมันจะเป็นติดติดมือฝืดนิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่ทำเราควรจะใส่ถุงมือ แต่ถึงเราไม่ใส่ปกติก็ล้างออก ปกติแม่จะทำตอนสระผม ก็ใช้ตัวนี้ก่อน แช่ไว้สิบห้านาที แล้วก็สระผม มันก็โอเคนะคะ มันก็ติดมือเข้าเล็บนิดหน่อย แล้วก็วันรุ่งขึ้นมันก็หาย เดี๋ยวไปดูกัน ทำอันนี้ก่อน เสร็จแล้วค่ะ เราจะทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะ นี่ นี่นะคะ ชโลมแชมพูม่วงไว้ สิบห้า นาที อันนี้จะเน้นตรงปลาย แชมพูม่วงหรือว่า อ่าเนี่ยแชมพูเติมสีผม มันจะใช้ได้ดีกับคนที่ฟอกสีผมนะคะ ถ้าใครไม่ฟอกมันจะสีไม่ได้เป็นอย่างที่ เขาแนะนำ ของแม่คือฟอกหนึ่งครั้งนะคะ ผ่านการฟอกมาหนึ่งครั้ง เดี๋ยวมาดูกันก็ได้ว่าระหว่างผมดำกับผมฟอกใส่ anti yellow เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงคะ สิบห้านาทีเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปสระผมก่อนนะคะ อันนี้จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดหนึ่งรอบ แล้วก็สระผมหนึ่งรอบ จะยังไม่บำรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสีต่อ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่าใส่ anti yellow แล้วจะเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้คือ ผมหลังจาก สระด้วย anti yellow แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาที มัน ส่วนตัวคิดว่ามันสีสวย อยู่เนาะ มันจะออกน้ำตาลอาร์ตๆนะคะ มีติดเทานิดหน่อยบางจุด อันนี้แม่ใส่สีไม่สม่ำเสมอก็จะติดม่วงมาบ้าง นี่นะคะ อันนี้คือตอนผมหมาด นี่ อันนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่งทำ anti yellow ปกติแม่ก็จะใช้แค่นี้คือจบ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสามสัปดาห์ ถ้าสระด้วยน้ำอุ่นมันก็จะอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะคะ แต่ครั้งนี้อยากลองทำอันนี้ เติมสีผมเข้าไป เพราะว่า โคนผมมันก็ดำด้วย อยากให้มันเฉดสีใกล้เคียงกันกับตรงที่ฟอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือไม่เคยใช้ตัวนี้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นไม่เหม็น เป็นการเพิ่มประกายสี ในกล่องมีแค่สองตัวนี้นะคะ แล้วก็จะผสมสี จะใช้ ใส่แก้วนี้นะคะ เพราะว่า ไม่มีอะอยู่บนบ้านขี้เกียจเดินลงไปข้างล่าง เขาบอกว่าให้แบ่งผมเป็นช่อๆสำหรับคนที่เคยฟอกผมแล้วก็ทำสีผมมาก่อน แล้วผมยาวมากกว่าหนึ่งนิ้วให้ทำตรงกลางก่อน ยี่สิบ นาที ก็คือเว้นเว้นโคนไว้ แล้วก็ทำจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที แล้วก็ หลังจาก ยี่สิบ นาทีค่อยมาเติมสีตรงนี้ กับตรงปลาย แล้วก็ทิ้งไว้ สิบ นาที อันนี้คือขั้นตอนที่เขาแนะนำสำหรับคนทำสีนะคะ แต่แม่ก็คือตอนนี้มันดึกแล้ว แม่ก็จะทำไปเลยทีเดียว แล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาที คืออุปกรณ์ไม่พร้อม ปกติจะใช้อีก Lolane Extra Color จะจะชอบใช้รุ่นนั้น มันจะมีอุปกรณ์มาให้ครบแล้วก็สะดวกดีค่ะ ผสมในขวดแล้วก็ แค่ เทใส่มือแล้วก็ ลูบๆจบ แต่ตัวนี้คือ ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มนะคะ ความเหนียว เอาจริงๆ คือถ้าคนที่เคยฟอกผมจะรู้ว่าถ้าเราสระผมแล้วเราไม่ ใช้ครีมนวดผมหรือว่าใช้ทรีทเมนต์ผมเราจะเป็นแบบนี้แหละยุ่งเหยิงมาก แล้วก็จะเป็นแบบ ฝืดๆอย่างนี้ยุ่ง แต่ถ้าเราใช้ครีมนวดครีมบำรุงผม หรือว่าใส่ทรีทเมนต์ผมเราก็จะนุ่มสลวยเหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่เราทำสีผมเราต้อง ใช้ทรีทเมนต์ด้วยนะคะ ทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเสีย เสร็จแล้ว หาที่มาคน ตัว Lolane pixxel ตัวนี้นะคะ จะมีคำแนะนำในกล่อง ข้างในนะคะ แม่อ่านแล้ว อันนี้ต่อไปก็คือคนให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมา ใส่ผมกัน ถุงมือหาเองนะคะ ถุงมือ ของเรานะคะ อันนี้คือซื้อมาติดบ้านไว้เลย เพราะว่าชอบทำสีผม ปกติถึงไม่ไม่ได้ย้อมก็จะเป็นตัวใช้แชมพูเติมสีผมอยู่แล้วก็ใช้ประจำนะคะ ถุงมือก็เลยซื้อมาไว้ อันนี้ที่คนแปรงสีฟันจากโรงแรม อู้ก็เสียดายนะ มันก็ดีอยู่เนาะ คนเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้ คือได้ไม่เยอะนะทุกคน ถ้าใครผมเยอะควรจะใช้สองกล่อง แม่ใช้แค่นี้ค่ะ ผมบาง ผมสั้นด้วย จะแบ่งผมออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ทำง่ายๆ ไหน อันนี้คือ ผมมันก็จะ ยุ่งๆนิดนึงนะคะ ผมเปียกที่ ผมคนฟอกที่ไม่ได้ใช้ครีมบำรุงผม ถ้าเปียก มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนื้อ ติดมือ จะทำช่อส่วนข้างล่างก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะใช้ยางรัดผมเลยง่ายๆ แบ่งเป็นสี่ส่วน แล้วก็อย่าลืมทาโลชั่นบริเวณ รอบ กรอบหน้ารอบหู แล้วก็คอด้วยนะคะ แล้วก็ทาก่อน ลืม ทาโลชั่นเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปย้อมก่อนนะ ขอไปย้อมที่ในห้องอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวหกใส่โต๊ะ เดี๋ยว จะให้ดูขั้นตอนหลังจากที่ อ่า สระผมเสร็จทำทรีทเมนต์เสร็จเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้วแม่รีบไปกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าผมจะเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ ชโลมทิ้งไว้นะคะ แม่จะทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนผมแห้งจะได้สียังไงนะคะ Lolane pixxel P สิบหก แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ นี่ อันนี้คือสี สีผมฟอกจะได้ประมาณนี้ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่คือผมที่ได้นะคะ นี่คือสีผมที่ได้ มันดีมากทุกคน ได้สีที่อยากได้ มันจะออกแบบ สีอาร์ตเลยอะ ออกเทาๆ แต่ตรง ตรงนี้ที่ไม่ฟอกใช่ไหมคะ ตรงโคนที่มันไม่ฟอกก็คือมันจะออกน้ำตาลแดงๆ แต่ตรงที่ฟอกมันจะออกเทาหม่นๆ สวยอยู่นะ แต่ว่า เอ่อ เขาบอกว่ากลิ่นหอมใช่ไหม แต่ว่ามันกลิ่นฉุนมาก
ก็บอกว่ากินหอมได้ไหม
ค่ะ มันกลิ่นฉุนแล้วมันก็ ระคายเคืองหนังศีรษะอยู่นะคะทุกคน เมื่อเทียบกับรุ่น เอ่อ เอ็กต้าเคราติน แต่ตัวนี้คือได้สีที่แบบ สีที่อยากได้ นี่นะคะ พี่ดาวคะ มันจะเข้าตานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแบบถ่ายตอนออกแดดให้ดูนะ หน้าสด
ไม่